สวัสดีค่ะป้าแมวอยู่ที่ Mitsubishi Auto House ปู่เจ้าสำโรงนะคะ ที่ป้ายืนอยู่ข้างๆนี่ก็คือ Pajero Sport รุ่น GT Premium นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อราคา 1,469,000 บาทนะคะ ไม่ใช่ยูโรนะคะ ดูไฟเลย หรือจะดูล้อก่อน เอาล้อแล้วกันเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอบล้อเบอร์ 18 ค่ะ แล้วก็เป็นล้อแม็กด้านหลังดิสด้านหลังด้านหน้าก็ดิสหลังก็ดิสนะคะ ดิสเบรกนะคะ สีเนี่ยเป็นสี two-tone นะคะ ยาง Bridgestone ค่ะนะคะ มาดูไฟต่อเลย ฟ้าป้าลืมบอกนี่สีนี้มันจะเป็นสีบรอนซ์เงินสวยมาก ผิดกับบรอนซ์เงินที่ป้าเคยเห็น มันเก๋ๆไปอีกแบบหนึ่งไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะนี่ไฟ daytime เก๋แม็ก โครเมียมครอบแล้วนี่ที่ฉีดน้ำล้างตรงไฟดวงไฟนะคะ ไฟเลี้ยว จะเชิงก็ไม่เชิงสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นแนวตั้งแล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะคะ เซ็นเซอร์ก็โอเคค่ะ 4 จุดด้านหน้า 4 ด้านหลัง 4 เป็น 8 จุดนะคะ แล้วก็นี่แต่ตรงนี้ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะเป็นอีกคันหนึ่งเนี่ยจะเป็นตรงนี้จะเป็นสีดำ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 เงา แต่คันนี้ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เก๋มันหรู หรูมันคือหรูคนละแบบ หรูคนละแบบค่ะหรูทั้งสองคันทั้งที่ป้าไปดูมาอีกคันนึงอะแล้วตรงโลโก้มิซูนิ จะเป็นสีดำดำเงาค่ะโลโก้โครเมียมนะคะ ลังพญารังนางผึ้งนี่เห็นไหมคะกล้องอยู่นี่ คันนี้รุ่นนี้ก็จะมีนี่ค่ะกล้องรอบคันเหมือนกันเช่นเดียวกันนะคะราคานี้แน่นอน แล้วก็ป้าบอกได้เลยนี่ไฟ ป้าบอกได้เลยยังไงยังไงรุ่นนี้ไอ้ที่เบาะระหว่างซ้ายขวาเนี่ยคนขับกับคนนั่งเนี่ยแน่นอนต้องเป็นระบบไฟฟ้านี่ตรงหน้าอกตรงนี้ก็มีที่ล่ามลากจูงนี่เห็นไหมคะ เป็นเหล็กหนาสแตนเลสเนี่ยไม่ใช่สแตนเลสนะคะเป็นเหล็กกระจก ซ้ายขวาด้านบนก็เป็น โครเมียมเงาแวบ ไฟเลี้ยวด้านข้างด้านล่างเป็นดำดำเนียนแล้วก็นี่นะคะกล้องโอเคตามที่ป้าบอก บันไดข้าง ยังหนาค่ะตรง ด้านนี้จะเป็นสีบรอนซ์แต่ด้านขอบนอกนี่จะเป็นสีดำนะคะ แล้วเขาจะเล่นนี่ เป็นแอ่งแอ่งแอ่งเพื่อไม่กันให้ลื่น แน่นอนที่เปิดก็เป็นโครเมียมแล้วนี่นะคะ มีนี่ กุญแจกดเป็นล็อกตรงนี้นะคะมีกุญแจอยู่ตรงนี้ก็โอเค นี่โครเมียมค่ะรอบมานี่เลย มีราว หลังคาส่วนราวหลังคานี้นะคะจะเป็นสีเมทัลลิกแต่ว่ามันก็โอเค สีเขาจะเข้ากับสีตัวรถบรอนเงินเลยค่ะสปอยเลอร์เป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่ไฟเบรกดวงที่3ก็อยู่นี่เส้นแนวนอน สีโทนสีส้มก็คือไล่ฝ้าไล่ไม่ใช่ไล่สิวนะคะไล่ฝ้าอย่างเดียว นี่ ส่วนดูไฟเลยค่ะ light guiding เห็นไหมคะ โหอย่างใหญ่โตนี่ ไฟถอยไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรอยู่ตรงนี้นะคะนี่ light guiding สีแดงนี่ใหญ่โตเห็นไหม นี่4จุดเห็นไหมคะ อันนี้ไฟทับทิม ไฟทับทิมเซ็นเซอร์1 2 3 4กล้องนี่นะคะรอบคันตามที่ป้าบอกโลโก้ โครเมียมค่ะ นี่ที่เปิดอันนี้จะอยู่นี่ไฟส่องป้ายทะเบียนซ้ายขวา แล้วเดี๋ยวป้าจะเปิดนี่ระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหม Pajero Sport โอเค นะคะ นี่ ดูด้านหลังนี่มีไฟอยู่ตรงนี้นะคะเหมือนอีกคันหนึ่งที่ป้าให้ดู โอเคอ๋อนี่ได้ นี่ไงดึงปุ๊บโอเคนะคะ แน่นอนว่าที่พิงศีรษะเนี่ยปรับได้ ปรับได้อันนี้ก็คือตรงนี้จะเป็น เดี๋ยวป้าเปิดให้ดูที่เก็บแม่แรงนี่นะคะแม่แรงลูกแรง แล้วตรงนี้เติมลมฉุกยามฉุกเฉินนี่นะคะ เวลาเราเดินทางไปฉุกเฉินมือยังไม่ทันถึงมือพวกมือแพทย์หรือมือช่างนั่นแหละ เราก็เติมฉุกเฉินของเราได้ส่วนตรงนี้ ป้าจะเอาตากไอ้นั่นปลาอินทรีตากแห้งปลาเค็มปลาอินทรีกลิ่นหนึ่งเลยแหละโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวนี่โอเค ป้าชี้นี่คือปุ่มนี่คือปุ่มเนี่ยมันเป็นระบบไฟฟ้าป้ากดอันนี้ปุ๊บเขาจะปิด นะคะส่วนตัวเนี้ยถ้าป้ากดไปเนี่ยเขาจะปิดแล้วเขาจะล็อกให้เลยนะคะโอเคป้ากดตัวนี้แหละป้าจะไปเปิดไฟให้ดูชมความงามของไฟนะคะเห็นไหมคะโอ้ยเหมือนเพชรเลยยังกับเพชรเนี่ย โปรเจคเตอร์เห็นไหมคะ โอ้ยนี่แล้วดูไฟเลี้ยวเขาโอ้โหเหลืองละออเชีย สุดยอดแล้วไปดูไฟท้ายต่อเลยดูนี่ไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านหน้าด้านหลัง นี่เห็นไหม เก๋ไก๋ชะไหนเลยเขาเรียกเหลืองอำพันเหลืองทองเหลืองไฟทองแล้วมาตามมาดูไฟนี่ ไร้ไกลนิ่งด้านหลังเลยค่ะเห็นไหมนี่ไฟเลี้ยวเหลืองละออด้านในเดี๋ยวป้าโหนขึ้นมาก่อนนะนี่จับเหยียบนี้ขึ้นมางี้โอเค แบบชดช้อยนะคะนี่สีดำ คันแรกคันนั้นป้าดูมันนี่เป็นสีน้ำตาลโทนน้ำตาลอันนี้โทนนี่ดำนะคะเป็นพลาสติกสังเคราะห์นะคะส่วนตรงนี้เป็นหนังค่ะเดินด้วยได้สีอ่อน ลงและนี่ก็เป็น metallic เนี่ย metallic นี่ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมแล้วตอนนี้เป็นดำสีดำเหมือนดำ black piano เงาวบแวบเลย ที่ปรับกระจกก็อยู่ตรงนี้นี่วางขวดน้ำขวดนมขวดอะไรปรับความเย็นนี่นะคะ ทั้งซ้ายขวา ซ้ายขวาแล้วก็มีไฟตรงนี้ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวนะอ๋อป้าเปิดประตูเขาก็เลยเปิดไงป้าไม่ได้กดด้วยซ้ำไป นี่ กระเป๋าซ้ายขวา pocket ซ้ายขวามี นี่นะคะ รัดเข็มขัด auto อัตโนมัติ automatic ที่พิงศีรษะก็โอเคค่ะ ปรับได้นะคะ นี่ แต่เขาหุ้มอันนี้อยู่ป้าไม่อยากจะไปนั่นของเขามาก แล้วตรงนี้อ่อนลืมไป นี่นะคะ มีจอทีวี อย่างหรูไฮโซ แน่นอนตั้ง1.4 ล้านกว่าล้านเกือบ1.5 เกือบ1.6 ล้านเนาะมันก็ต้องไฮโซแหละ ใช่ไหมล่ะ นี่ ส่วนเบาะเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไป อ๋อ นี่เปิดได้ โอเค โอเค อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบาะสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำ นี่ อย่างนิ่มเลย โอเค นะคะ ด้านนี้ก็นั่งได้สามแถวหลัง แถวที่สามก็นั่งได้สองแหละนะคะ แล้วก็นี่ที่รัดเข็มขัดที่นั่งของเด็ก children มีนะคะ พร้อมหมด นี่เสียบปุ๊บป้าก็เดี๋ยวนี้กระทะใบขนาดนี้มันมีเนาะ ผัดกะเพราดิ ผัดกะเพราในรถเลย ก่อนจะผัดก็เปิดประตูให้หมดเนาะ USB สองเลยสองไม่ต้องทะเลาะกันนะคะ อย่าทะเลาะเบาะแว้งไม่ต้องแย่งกัน ป้าอยากนั่งรถคันนี้ไปนู่นจังเลย ชายทะเลไม่ไปไปเชิงเขา ที่มีน้ำตกมีอะไรพวกนั้นเนาะมาค่ะ ตามป้ามา นี่โอเคเห็นไหมคะไฟมีทั้งรอบคันเหมือนกันโอ้โห metallic เขาแล้วที่จับนี่จับชอบที่จับเขานะเขาทำเก๋ดีไซน์เก๋มาก นี่ดำเงาแวบ black เขาเรียก black ไม่รู้เอาตามป้าเหอะ black เป็น no tweeter น่ารัก น่ารักอยู่นี่เอง นี่ปรับความเย็นก็ metallic นะคะ แล้วนี่เขาเห็นไหมเขาดีไซน์มาให้หรูขึ้น หรูสิ ไม่หรูได้ไงล้านกว่าบาทเนาะกว้างลึก โอเค กว้างลึกกระจกแน่นอน นี่ค่ะนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนังนะคะ หนังนี่ metallic หรูหราไฮโซมากไฮโซ high class นี่แหละ นี่ก็ไฟนี่นะคะ พอเราเปิดป้าเปิดประตูเขาก็เปิดเลยแล้วนี่เขาจะปรับแสงแยงตาแบบไอ้นี่นะคะ auto อัตโนมัติติดตั้งไว้เลย นี่ที่ใส่แว่นอยู่นี่ค่ะ แว่นพูดถึงแว่นนะป้าอยากได้แว่นใหม่ๆจังเลยที่เขาโฆษณาทางทีวีอะตัวหนังสือตัวเท่ามดนี่ขยายให้ใหญ่ตัวเท่าช้างได้ scuff plate scuff plate นี่นะคะ อ๋อเป็นนี่ scuff plate ไม่ใช่ ไม่มี auto ค่ะนะคะ แล้วแน่นอนปรับความนี่เบาะเห็นไหมคะ ปรับสูงต่ำได้เลื่อน ไฟฟ้าหมด ปุ่มที่รู้ๆกันอยู่ กระจกนะคะ แล้วก็ตัวล็อกเพื่อป้องกันเวลาเด็กเขาชอบ กระจกเวลาถ้าเราเอากระจกลงเนี่ยเด็กเนี่ยเขาชอบเอามือหรือเอาศีรษะยื่นออกไปปิดกดล็อกไปเลยนี่ สี่ด้านเลยค่ะ ออโต้นะคะกระจกปรับออโต้เลยค่ะ tweeter น่ารักแจ่มแจ๋ว เบาะก็ป้ามันไม่ต้องพูดถึงนะคะ เหมือนกันเหมือนกับด้านที่ สาวๆสวยๆที่นั่งข้างๆอ่ะเหมือนกันเติมน้ำมันนี่ค่ะ อันนี้ก็โอเค ควบคุมการทรงตัวของรถเซนเซอร์อันนี้เตือนเวลารถจะไปเฉี่ยวชนรถหรืออะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็ปรับกระจกซ้ายขวา พับกระจกอันนี้ปรับ นี่ตัวปรับอยู่นี่ปุ่มสตาร์ท ปรับความเย็นแมกโทริกนี่ค่ะ ออโต้นะคะซ้ายขวาทั้งไฟทั้งป้าให้ดูจอหน่อยนี่นะคะ ดูจอ เห็นไหมหน้าจอหน้าปัดป้าเรียกตามป้าเปลี่ยนเกียร์นี่นะคะเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นดำ ดำแล้วก็เดินนี่ เดินทำเย็บด้วยได้อยู่ด้านในนะคะปุ่มนี้ก็คือ Cruise Control ควบคุมความเร็วของรถนะคะอันนี้ก็รับโทรศัพท์ วางโทรศัพท์อันนี้ก็ปุ่ม ปรับเครื่องเสียงนะคะเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงอะไรก็แล้วแต่นี่แหละตรงนี้ค่ะ ดูหน้าจอหน้าโอ้เดี๋ยวพวงมาลัยเดี๋ยวพวงมาลัยแน่นอนแต่ป้าก็จะ สาธิตให้ดูละ1 2 3 4นะคะ โอเค นี่หน้าจอนะปัดปรับความเย็นนี่เป็นสีดำ black เขาเรียก black piano นะ piano black piano นี่แหละอันนี้ปุ่มฉุกเฉินอันนี้ปุ่มกดปิดเปิดไฟท้ายไอ้ไฟขอโทษ ข้างท้ายค่ะ ฝาด้านท้ายท้ายรถอ่ะอันนี้ก็ปุ่มนี่แอร์ auto นะคะแล้วปุ่มอะไรต่ออะไรเนี่ยก็คือปรับความเย็น ส่วนปุ่มไล่โอนาระหรือไล่ตดของป้าหรือของลุงอยู่ตรงไหนนะอ๋ออยู่นี่ค่ะ นี่นะคะกินผู้เฒ่ากินคนแก่คนชรานะคะภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกโอนาระภาษาไทยเรียกตดนะคะนี่ปุ่มนี้อยู่ตรงนี้เอง แล้วไล่ลงมาตรงนี้นี่ เสียบโทรศัพท์มี2เลยนะคะ USB USB BSU อันนี้ก็มีไฟเสียบอุ้ยดึงออกง่ายจังเนาะ ป้านี่แหมแมทริก ยังเก๋โอ้โหนี่เห็นไหมเก๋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 มาก นี่โครเมียม แล้วตรงนี้ลายเหมือนเงินเหมือนเงิน นาคเงินอะไรประมาณนั้นอะแล้วลายเป็นลายมันหรูตรงนี้มาก แล้วนี่มีที่เสียบไอ้นี่ด้วยเสียบกุญแจ เห็นไหมคะเสียบกุญแจเพื่อที่เวลาเราไปห้างไปช้อปปิ้งเสร็จรถคันหลังจะออกแล้วเสียบนี่เปลี่ยนเกียร์ หัวงูสิงหรือหัวงูจงอางมาตรงที่ตัวเอ็น นะคะ แล้วก็เอาเบรกมือลงนี่แหละ รถก็จะได้ ถอยรถเราได้ไงตรงนี้นี่วางไอ้นั่น นี่วางเหรียญนะคะหนึบ วางเหรียญน่ะเหรียญไว้เวลาทอนเนาะเป็นเบรกมืออัตโนมัตินะคะแล้วพอเวลารถเราไปติดไฟแดงเขาก็จะเบรกให้เราโดยอัตโนมัติโอเค นะคะ แล้วนี่หลุมสองหลุมนี่สองหลุมโครเมียมหรู นะคะวางแก้ววางเป๊ปซี่อะไรก็แล้วแต่กับ แก้วกาแฟ นี่ที่วางพักพิงมือนี่นะคะ กว้างขวางหรูหราใหญ่โตมโหฬารป้าจะวางอะไรดีเนาะ วางข้าวปั้นป้าก็ได้มั้งรีบกลับไปดู TikTok นี่ไง TikTok อะ รู้เรื่องไหมคะไอเกม TikTok ที่เขาเล่นสนุกสนุกป้าเพิ่งได้ดูเมื่อกี้เนี่ย ชอบมากอะ แล้วป้าจะรีบกลับไปก็คงจะไม่กินข้าวหรอกกินน้ำสักแก้วแล้วจะกดดูเลยเดี๋ยวยังไม่รู้เลยว่าป้าจะเป็นหรือเปล่าเนี่ยเมื่อกี้ น้องเขาสอนให้ ยังไม่แน่ใจขอบคุณนะคะสำหรับทีนี้สวัสดีค่ะ